ร่วมสนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
ทุกครั้งที่ผมมาที่เสียมเรียบเนี่ยนะครับต้องมาฝากท้องไว้ที่ร้านเชียงใหม่นี่ทุกครั้ง สาเหตุก็เพราะอะไรล่ะครับสาเหตุก็เพราะว่าร้านนี้เนี่ยนอกจากจะทำอาหารรสชาติอร่อยถูกปากแล้วเนี่ยเขายังเลือกวัตถุดิบ ที่ดีนะฮะวัตถุดิบที่ตรงมาจากทะเลสาบเขมรเลย นี่นะฮะดูกันชัดๆนี่
ครับอันนี้เป็น
ปลาเนื้ออ่อนอะไรครับ
ของทะเลสาบครับผม
ปลาเนื้ออ่อนจากทะเลสาบและและพี่ออสเอามาทำทำยังไงเนี่ย
ครับผมจากทะเลสาบ เอามาทอดครับผมทอดทอดจนกรอบหัวตัวทานได้หมดฮะน่ะ
เอามาทอด จะแสดงให้ดูว่านี่กรอบทั้งตัว
ครับ
นะ อืม อันนี้รู้สึกเหมือนยำปลากรอบใช่ไหมพี่
ครับผมอันนี้ยำประกอบมะม่วงครับ
ยำปลากรอบมะม่วงนะปลาปลากรอบที่เอามาทำนี่เป็นเป็นอย่างอย่างเดียวกันนี้ป่ะหรืออันนี้
อย่างเดียวกันแต่แต่อันนี้เขาเอาไปย่างก่อนครับผมอันนี้ย่าง
อ๋ออันนี้ไปย่างก่อน
ครับย่างแล้วแกะเนื้อแกะเอาเนื้อแล้วเอาเอาไปทอดอีกทีหนึ่ง
จะให้อร่อยเนี่ยนะมันต้องทานที่เสียมเรียบนี่เลยแล้วก็ต้องมาทานที่เชียงใหม่นี่
อันนี้เป็นปลาช่อนสมุนไพร
ในทะเลสาบเนี่ย เขาว่ากันว่าปลาที่จับจากทะเลสาบเนี่ยมีทั้งปลาช่อนและชะโด
ครับ
ใช่ไหมแต่อันนี้คือปลาช่อน
ปลาช่อน
โอ้โหพี่ออส กรอบมากเลยนะ
ครับ
อันนี้อะไรของพี่ออสเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นต้มโค้งปลากรอบ
ต้มโค้งปลากรอบเลยพี่
ครับ
เดี๋ยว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 นะ
นี้อันนี้จะจะเป็นเป็นเนื้อเนื้อประกอบทั้งหมดไม่มีก้าง
โอ้โหเป็นเนื้อปลากรอบล้วนเลยนี่เดี๋ยวต้องตักให้ตักให้ชมนี่เนื้อปลากรอบล้วนๆเลยนะครับคืออันนี้เป็นอาหารชุดเซตปลา
ครับผม ครับ ครับ
นะชุดเซตปลาที่ที่นี่มีไข่เจียวเนี่ยนะ นี่ ต้องทานไปนะ พร้อมกับ ปลาเนื้ออ่อน นะแล้วก็ซดตามด้วยอันนี้
ต้มโค้ง
มันมันมัน คล้ายๆกับมันไปด้วยกันมันไปด้วยกันนะฮะ เท่านี้แหละครับ มาเชียงใหม่ร้านเชียงใหม่ร้านนี้ ก็จะทำให้ท่านมาถึงเสียมเรียบ
ครับก็เป็นรายการเที่ยวและชิมนะครับ <laughs> Amazing ชิมอาเซียนครับ
ค่ะใช่ใช่แบบว่าอาหารมากมายค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหัวใจสำคัญที่อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็คือว่าการเตรียมการสำหรับ AEC เนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก
ค่ะ
เราต้องเตรียมการณวันนี้ครับพยายามคิดล่วงหน้าครับว่าโอกาสต่างๆที่กำลังเปิดขึ้นเนี่ยเราจะเตรียมการเพื่อเข้าไปหยิบฉวยโอกาสต่างๆเหล่านั้นอย่างไร
ใช่ค่ะ
และหัวใจสำคัญครับอยู่ที่ว่าเราต้องไม่เดินคนเดียวครับ
ใช่
เราต้องหาเพื่อนที่ช่วยเราคิดแล้วก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการสำเร็จในการที่เราจะไปออกสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครั้งนี้
ใช่ ใช่เพราะว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคราวนี้ใหญ่มากนะคะพอใหญ่มากเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราเดินคนเดียวโดยที่ว่ามองยังไม่เห็นทิศทางเนี่ยหนึ่งคือเสียเวลาสองคือเสียเงินสามคือกว่าจะได้ประสบการณ์เนี่ยอาจจะต้องมีการผิดพลาดอะไรค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของ
ครับ
วิถีชีวิตเรื่องของคนเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในวันนี้เนี่ยก็คิดว่าเราก็ได้นำเสนอในแง่มุมต่างๆค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ